อืมแล้วถ้าเกิดสมมติว่าสุนัขหรือแมวของเรามีอาการที่เข้าข่ายเนี่ยเรามีวิธีการในการวินิจฉัยโรคเนี้ยยังไงบ้างครับ
อันดับแรกเลยนะคะ คุณหมอก็ทำการตรวจร่างกายกันก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณหมอก็จะนำสัตว์เหล่านี้ค่ะ ไปเอ็กซเรย์ในส่วนของตัวช่องอก เพื่อประเมินขนาดของหัวใจ ดูว่ามีน้ำท่วมปอดหรือไม่นะคะ หรืออาจจะทำการติดเครื่องไฟฟ้าหัวใจเพื่อที่จะประเมินการเต้นของหัวใจที่ผิดจังหวะ และที่สำคัญค่ะ ก็จะมีการตรวจวินิจฉัยโรคด้วยการอัลตราซาวด์หัวใจ หรือที่เรียกว่า Echocardiography นะคะ เพื่อที่จะดูว่าหัวใจเนี่ยมีความผิดปกติ อื่นๆอีกหรือไม่ หรือมีความผิดปกติใดๆที่เกิดขึ้นกับน้องค่ะ
อืมแล้วถ้าเกิดสมมติว่าวินิจฉัยแล้วเนี่ยว่าเป็นจริงๆนะครับเรามีวิธีการในการรักษาเนี่ยมีวิธีอะไรบ้างครับ
ถ้าในสัตว์ที่เป็นโรคหัวใจแล้วนะคะ ถ้ายังไม่แสดงอาการเนี่ยก็อาจจะยังไม่ต้องให้ยาในการรักษานะคะ แต่เราจะเน้นติดตามอาการเป็นระยะนะคะ ส่วนถ้าในสัตว์ที่เริ่มแสดงอาการภาวะหัวใจล้มเหลวแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการให้ยาโรคหัวใจ ยาขับน้ำ หรือยาลดความดันเป็นต้นค่ะ